ส่วนที่แตกต่างจุดต่อมาก็คือโหมดนะฮะโหมดในการใช้งาน ปรับได้ว่ามันจะมี low medium high ปรับจากตรงนี้นะฮะมี low medium high ก็จะมีตัวนี้นะฮะโหมดในการใช้งานดูบึกบึนกว่านิดนึงนะฮะอ่าตัวนี้ก็จะมีน็อตยึดให้ตรงนี้ แต่รุ่นนี้จะขึ้นมาเลยโดยที่ไม่ต้องมีน็อตยึดนะฮะ สวัสดีครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE อยู่กับพี่ดนัยใจดีอีกเช่นเคยนะฮะแล้ววันนี้พี่ดนัยอยู่กับแบรนด์ ดี ซี เอ นะครับซึ่งวันนี้พี่ดนัยจะพามา unbox กันระหว่างสินค้า New Item นะฮะที่เข้ามาใหม่นั่นก็คือไขควงกระแทกนั่นเองนะครับระหว่างรุ่นเดิมและก็รุ่นใหม่ที่เข้ามามันแตกต่างกันยังไง และรุ่นไหนที่น่าใช้ราคาต่างกันมากน้อยแค่ไหน วันนี้เดี๋ยวไปรับชมการ unbox ของพี่ดนัยกับแบรนด์ ดี ซี เอ กันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่รุ่นเดิมกันก่อนนะครับ รุ่นเดิมนี้จะมีขายอยู่ใน HARDWAREHOUSE ทุกสาขาอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือไขควงกระแทกนะครับ เป็นรุ่น หนึ่งเก้าแปด นะฮะ ตัวนี้จะใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์นะฮะ แล้วก็รุ่นที่เข้ามาใหม่นะฮะ ก็จะเป็น ดี ซี เอ กันกระแทกเหมือนกัน ยี่สิบ โวลต์ เป็นรุ่น หนึ่งหกห้า นะครับผม หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่าครับผม เดี๋ยวมา unbox รุ่นแรกกันก่อนนะครับผม อ่ะ รุ่นแรกนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวพี่ดนัยเปิด unbox ให้ดูเลย และนี่นะครับก็คือรุ่นเดิมเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะครับ นี่เปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะสิ่งที่เราได้อันดับแรกนะครับ ก็จะมีคู่มือนะฮะที่มีมาให้เอาไว้อ่านแต่ไม่รู้จะอ่านกันหรือเปล่านะครับผมและข้อดีของรุ่นเดิมนะฮะก็จะมีแบตเตอรี่แถมให้สองก้อนนะครับ แล้วก็จะมีสว่านหนึ่งตัว แล้วก็ตัวแท่นชาร์จให้อีกหนึ่งอันนะครับ ก็คือเอาไปก็พร้อมใช้งานได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นพวกไขควงนะ ดอกไขควงมีให้และตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ติดกับตัวเครื่องเอาไว้ใส่เอวคาดเอวเวลาทำงานนะครับผมนี่ก็คือหนึ่งชุดนะฮะที่มีมอบให้นะครับโอเค มาดูรุ่นที่สองกันอ่า มาดูรุ่นที่สองนะฮะหนึ่งหกห้านะครับรุ่นหนึ่งหกห้าก็จะมีเปิดขึ้นมามีคู่มือให้นะครับมีดอกไขควงให้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีตัวคล้องเอวให้นะครับเอาไว้ติดกับตัวเครื่องนะครับผมแต่รุ่นที่สองรุ่น item ใหม่เนี่ยจะมีแบตเตอรี่ให้แค่หนึ่งก้อนนะฮะลองตัดสินใจดูนะฮะมีตัวเครื่องหนึ่งเครื่องแล้วก็มีตัวชาร์จแบตให้อยู่หนึ่งตัวนะครับผม โอเคเดี๋ยวพี่ดนัยพามาดูว่าสิ่งที่แตกต่างระหว่างรุ่นหนึ่งเก้าแปดนะครับกับรุ่นหนึ่งหกห้าเนี่ยต่างกันตรงไหนบ้างสำหรับตัวเครื่องตัวใหม่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดูเลยครับผมและนี่นะครับก็คือหน้าตาของทั้งสองรุ่นนะฮะระหว่างรุ่นหนึ่งเก้าแปดนะครับแล้วก็รุ่นหนึ่งหกห้านะครับก็คือต่างกันแน่นอนว่าถ้ามองอย่างนี้ตัวหนึ่งเก้าแปดรุ่นเดิมนะฮะดีไซน์จะใหญ่กว่ารุ่นใหม่ นิดนึงนิดนึงแล้วก็ดูดูบึกบึนกว่านิดนึงนะฮะอ่าตัวนี้ก็จะมีน็อตยึดให้ตรงนี้ แต่รุ่นนี้จะขึ้นมาเลยโดยที่ไม่ต้องมีน็อตยึดนะฮะแกะจากด้านหลังอย่างเดียวนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูที่รอบกันก่อนนะฮะรุ่นเดิมนะฮะรอบจะอยู่ที่ อ่า สามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้รุ่นเดิมนะฮะถ้าเปรียบเทียบรุ่นใหม่นะฮะจะได้รอบที่มากกว่านะฮะรอบที่เยอะกว่าก็คือ สี่พันสามร้อย รอบต่อนาทีนะฮะตัวนี้ได้แค่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะฮะนี่ก็คือจุดแตกต่างจุดที่สองนะครับผมอ่ะมาดูว่ามอเตอร์เป็นอะไร มอเตอร์แน่นอนเป็นมอเตอร์ brushless ทั้งสองรุ่นนะฮะนี่มอเตอร์จะเขียนว่า brushless ทั้งสองรุ่นเลยนะครับไม่ได้แตกต่างกัน ส่วนการใช้งาน ดีไซน์การจับก็กระชับมือไหมถามว่าถ้าเปรียบเทียบกับพี่ดนัยนะครับพี่ดนัยคิดว่าถ้าเปรียบเทียบการเข้ามือนะการจับเข้ามือการดีไซน์เนี่ยตัวรุ่นเก่ายังทำได้ดีอยู่นะฮะเพราะว่าดูนี่ความรู้สึกของพี่ดนัยเองนะครับการเข้ามือตัวรุ่นเก่าเข้ามือได้ดีกว่านะครับส่วนรุ่นเล็กถามว่าได้ไหมก็ได้นะฮะแต่อาจจะมีการหลวมอยู่นิดหน่อยแต่ว่าก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับแต่ข้อดีก็คือรอบสูงกว่านั่นเองนะฮะ ปุ่มกดเป็นยังไงบ้างปุ่มกดก็ดีไซน์เหมือนกันการดีไซน์ปุ่มกดก็เหมือนกันนะครับการหมุนซ้ายหมุนขวาก็มีให้เหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันนะจุดนี้ไฟด้านหน้ามีให้เหมือนกันเวลาทำงานในที่มืดก็มีให้ไฟให้เหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างจุดนี้นะครับส่วนแบตเตอรี่แบตเตอรี่สองแอมป์ยี่สิบโวลต์ก็มีให้เหมือนกันนะครับก็สามารถเช็คค่าแบตเตอรี่ได้นะครับผมรุ่นนี้ก็สามารถเช็คได้เหมือนกันตัวนี้ไม่แตกต่างนะ ส่วนที่แตกต่างจุดต่อมาก็คือโหมดนะฮะโหมดในการใช้งานอ่าถ้ารุ่นเดิมนะนี่โหมดในการใช้งานก็จะปรับจุดตรงนี้นะฮะเราก็จะกดว่าอ่ามันสามารถใช้งานเนี่ยถ้ารุ่นเดิมเราก็จะ ปรับได้ว่ามันจะมี low medium high ปรับจากตรงนี้นะฮะมี low medium high ก็จะมีตัวนี้นะฮะโหมดในการใช้งานแต่ว่ารุ่นใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะก็จะมี low เนี่ย ก็จะปรับได้มี low medium high และก็มีการเจาะเพิ่มเติมขึ้นมาอีกโหมดหนึ่งนะฮะนี่ก็คือโหมดเจาะกระแทกนั่นเองนะครับก็จะมีโหมดที่ให้เลือกมากกว่ารุ่นเดิมนะครับผมและนี่ก็คือจุดแตกต่างอีกจุดหนึ่งนะฮะพี่ดนัยว่าก็สำคัญไหมก็ก็เพิ่มขึ้นมาก็ดี ดีกว่าเดิมก็คืออัปเกรดขึ้นมานะฮะแล้วมันน่าสนใจไหมแล้วราคามันต่างกันเยอะไหมเดี๋ยวราคาพี่ดนัยแจ้งให้ทราบกันเลยนะครับอ่ะรุ่นเดิมนะฮะราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบหก บาทนะฮะรุ่นนี้นะฮะราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบหก บาทแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะฮะรุ่นใหม่ที่เข้ามา สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บาทต่างกันแค่หลักร้อยนะครับ แต่ว่าเปรียบเทียบกัน พี่น้องอาจจะตัดสินใจได้ว่าโอเค ตัวรุ่นใหม่มันดีนะ มันเล็กมันพกพาง่ายมันเบาขึ้น แล้วก็มีโหมดปรับเพิ่มมากขึ้น การใช้งานก็น่าจะใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น แต่ว่าข้อแตกต่างก็คือรุ่นนี้รุ่นใหม่เนี่ยมันให้แบตเตอรี่มาแค่หนึ่งก้อนเอง แต่ถ้ารุ่นเดิมเราใช้งานได้แค่แค่เจาะแค่ขันธรรมดาโอเค เราใช้รุ่นนี้ได้ แต่ว่าข้อดีของรุ่นเดิมก็จะเพิ่มแบตเตอรี่มาให้สองก้อน นี่คือข้อแตกต่างนะครับ ตัวนี้คือจุดที่พี่ดนัยแจ้งนะฮะ แต่ว่าการตัดสินใจในการซื้อเป็นของลูกค้าทุกท่านนะครับ ว่าจะชอบแบบไหนชอบรุ่นเดิม หรือว่าชอบรุ่นใหม่นั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นแบรนด์ของ ดี ซี เอ นะฮะที่ HARDWAREHOUSE เรานำมาจำหน่าย นั่นก็คือแบรนด์ที่ขายดีอันดับหนึ่งของประเทศจีนนั่นเองนะฮะมาอยู่ที่ HARDWAREHOUSE แล้ว แล้วทั้งสองรุ่นนี้มีจำหน่ายแล้วนะที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขานะครับ หรือว่าพี่น้องท่านไหนนะไม่สะดวกมาที่สาขา เดี๋ยวพี่ดนัยจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างครับ สามารถกดเข้าไปแล้วก็สั่งออนไลน์ได้เลย เรามีการจัดส่งให้จนถึงหน้าบ้านของลูกค้าทุกท่านเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้น่าสนใจไหมหรือว่าพี่น้องอยากให้พี่ดนัยรีวิวรุ่นไหนของตัวสินค้าแบรนด์ไหนบอกได้เลยนะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวพี่ดนัยเข้ามารีวิวให้ครับสำหรับวันนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับรบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆ จะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับคลิปนี้พี่ดนัยต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ